ผมมรวาน อะห์มัด บัสลาน จะพาพี่น้องออกไปตลอนเที่ยว ตะลุยกิน ฟินตลอดเส้นทาง อร่อยมากจริงๆ และอีกไฮไลท์หนึ่งของที่นี่นั่นก็คือ กับภารกิจเปิดลายแทงร้านอาหารอร่อยๆของ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ เริ่มจากนราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา เพื่อค้นหาร้านดังปังอร่อยเวอร์ ที่คู่ควรกับการบอกต่อกับรายการ Check in ร้านนี้พี่แนะนำ ที่นี่ญี่ปุ่น ท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วผมอยู่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์มอหาดใหญ่นะครับวิวที่นี่บอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะครับเหมาะกับการที่ท่านผู้ชมจะมาแวะพักผ่อนนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศสบายๆอย่างนี้พร้อมกับจิบชาเขียวเย็นๆแบบนี้ฟินชื่นใจแน่นอนครับ ท่านผู้ชมครับผมเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ชอบรับประทานอาหารญี่ปุ่นนะครับ แต่ต้องเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบต้นฉบับ พี่น้องทราบหรือเปล่าว่าถ้าอยากจะหารับประทานอาหารญี่ปุ่นที่ฮาลาลนั้นยากแสนยากอาจจะต้องบินไปถึงญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวพี่น้องทราบไหมว่าที่หาดใหญ่ มีร้านอาหารญี่ปุ่นแบบต้นฉบับ ราเมงแบบต้นฉบับและที่สำคัญที่สุดฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นร้านไหน ตามผมมาเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้มาถึงที่ร้าน Nisa Ramen นะครับซึ่งเป็นร้านราเมงฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่โดยที่พี่น้องสามารถสัมผัสอาหารญี่ปุ่นได้โดยที่ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นนะครับจะอร่อยแค่ไหนจะเจแปนิสแบบใด ตามผมมาเลยครับ
ผมนายฮาซิมเบญจคารครับครับก็มีอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของร้านเรียกได้ว่าเป็นผู้ร่วมก่อตั้งครับผมกับทางแฟนครับเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Nisa Ramen ขึ้นมาครับถามว่าเหตุผลหลักๆครับก็คือชื่นชอบในการทานอาหารครับแล้วก็มาเปิดร้านราเมงครับมาเปิดร้านราเมงฮาลาลร้านอาหารลักษณะนี้ครับในประเทศไทยนี่หากินยากมาก โดยเฉพาะที่เป็นราเมงจริงๆนะครับมีโอกาสได้ไปลิ้มรสในอาหารในต่างแดนครับอาหารฮาลาลในต่างแดนซึ่งจริงๆเดี๋ยวนี้มันก็มีหลากหลายครับเราจึง คิดกันว่าเออเรากลับมาเปิดธุรกิจที่บ้านเราแล้วก็ตั้งใจจะทำให้ อาหารฮาลาลเนี่ยครับมีความหลากหลายมากขึ้นไม่ได้จำเจ มีแค่ข้าวหมกซุปเนื้ออะไรที่โรตีอะไรประมาณนี้ครับผมนิสาราเมนครับเราสามารถพิมพ์ใน Google Map มาได้เลยครับว่านิสาราเมนฮาลาลครับหรือที่อยู่ของนิสาราเมนก็คือตั้งอยู่ที่ซอยเจ็ดลาดยินดีครับผมร้านเปิดบริการทุกวันครับผมตั้งแต่ สิบโมงเช้าในวันหยุด สิบโมงเช้าจนถึง สามทุ่มครับในวันธรรมดาก็ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สามทุ่มเช่นกันครับเปิดทุกวันครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่ญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่ฮะอยู่ที่หาดใหญ่นี่เองนะครับท่านผู้ชมเห็นอาหารแล้วเนี่ยคิดว่าผมอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่นี่เองนะครับกับร้านนิสะราเมงพี่น้องดูเมนูกันแล้วเนี่ยผมเรียกได้ว่ามีกลิ่นไอ Japanese มากๆนะฮะเรียกได้ว่าถ้าใครอยากจะ ทานราเมงและอาหารแบบสไตล์ฟิวชั่นของญี่ปุ่นเนี่ยมาที่นี่ได้เลยนะผมอยู่กับบังฮาซิมนะครับเจ้าของร้านนิสะราเมงนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองหาดใหญ่นะฮะและที่สำคัญร้านนี้ฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เมนูที่เอามาในวันนี้เป็นเมนูอะไรบ้างครับบัง
ครับเริ่มจากเมนูแรกเลยนะครับ
ครับ
เมนูแรกนี้มีชื่อเมนูว่าฟุกุโอกะราเมน
ฟุกุโอกะราเมงนะครับเมนูต่อไปครับ
เมนูต่อมามีชื่อว่านาโกย่าราเมน
นาโกย่าราเมงอันนี้น่ากินมากเลยนะฮะ เป็นเนื้ออะไรข้างบนนี้ฮะ
ตัวนี้เป็นเนื้อใบพายออสเตรเลีย
เนื้อใบพายออสเตรเลียนะเนี่ยเรียกได้ว่าของ rare ของฉ่ำนะฮะ อันนี้แหละครับ
ตัวนี้ครับพิเศษร้อยแรงแกงวัวอูด้งครับ
หรอยแรงแกงวัวอุด้งอันนี้มีการผสมแบบใต้ๆนิดหนึ่งนะเขาเรียกว่า
ร้อยแรงแกง
Southern Japanese ใต้ Japanese <laughs> อันนี้แหละครับ
ข้าวไก่ทงคัตสึแกงกะหรี่ครับ
ข้าวไก่ทงคัตสึแกงกะหรี่ในนี้เป็นแกงกะหรี่ญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ครับผม แกงกะหรี่ญี่ปุ่นครับ
อ่าแน่นอนเดี๋ยวต้องไม่พลาดนะครับอันนี้แหละครับ
ตัวนี้ครับอูด้งครีมคาโบนาร่าครับ
อูด้งครีมคาโบนาร่าปกติเราจะได้ยินว่าสปาเกตตี้คาโบนาร่าแต่นี่คืออูด้งมาผมบอกแล้วว่าที่นี่เขาฟิวชั่นกันได้อย่างลงตัวมากนะครับอะไรอีกครับอันนี้คือ
ใช่ครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นซุยเกี๊ยวซ่าครับเกี๊ยวซ่านึ่ง
เกี๊ยวซ่านึ่ง
ซุยเกี๊ยวซ่า
ซุยนะฮะซุยเกี๊ยวซ่านะฮะนี่ครับอันนี้แหละครับ
ครับผม ครับ ครับตัวนี้ก็เป็นเกี๊ยวซ่าทอดครับผม
เกี๊ยวซ่าทอดอ่าไม่อันนี้ซุยแล้วเนี่ยอะไรฮะ
ใช่ครับ อันนี้กิวเกี๊ยวซ่าครับ
กิว
ครับ
อันนี้เรากริวนะโอ้มาชาอัลลอฮ์จริงๆท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ย
ครับผม
ผมเนี่ยอยู่ต่อหน้านี้น้ำลายไหลเลยนะฮะ ทีนี้
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมดูรายการอยู่เนี่ยสามเมนู recommend ว่ามาที่นิสะราเมงที่หาดใหญ่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าจะต้องสั่ง บังฮาซิมแนะนำเมนูอะไรบ้างครับ
ครับ ตัวแรกเลยครับ best seller ของเราที่การันตีโดยลูกค้าเนี่ยครับขายดีกว่าเพื่อนทุกวันก็จะเป็นนาโกย่าราเมน
ครับ ครับ นาโกย่าราเมงเดี๋ยวผมขออนุญาตเลยนะฮะเดี๋ยวจะได้รับประทานให้ท่านผู้ชมได้ไอ้นี่กันโห
ได้
เนื้อนี่เป็นเนื้อออสเตรเลีย
เป็นเนื้อส่วนใบพายออสเตรเลียครับผม
ส่วนใบพายส่วนใบพายนี่จะเป็นส่วนที่นิ่มมากนะครับแล้วก็วัตถุดิบที่ทางร้านเอามาเนี่ยก็เป็นวัตถุดิบที่พรีเมียมมากๆทราบมาว่าเขามีขั้นตอนอยู่ตรงที่ว่าเวลาเสิร์ฟมาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อใบพายนะเรียงกันมา
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็จะถามแขกที่มาลูกค้าที่มาด้วยว่าต้องการความสุกระดับไหนทีนี้ก็จะมีพนักงานมา
ถูกต้องครับ
burn ให้
ถูกต้องครับ
มา grill ให้เลยว่าต้องการระดับไหนอันนี้ระดับไหนครับบัง
ครับอันนี้มีเดียมแรครับผม
อันนี้น่าจะเป็น medium rare นะก็ยังฉ่ำๆอยู่เลยนะครับบิสมิลลาห์ ผมบอกได้เลยว่า นุ่มละมุนมากทีนี้เนี่ยเส้นเนี่ยมันมีทั้งอูด้งและเส้นราเมง
ครับผม
สองเส้นนี้มันต่างกันยังไงครับ
เส้นอูด้งเนี่ยครับเขาจะมีความหนากว่า
ครับ
หนากว่าเพื่ออะไรเพื่อไว้เคลือบน้ำซอส
อ๋อแล้วแต่เส้นราเมงล่ะฮะ
ใช่ครับ เส้นราเมงเนี่ยอ่ามันจะมีความบางกว่าความนุ่มกว่า
มันก็จะบางกว่าเนาะ นี่ฮะแต่ที่ผมกินอยู่ในนี่เป็นเส้นราเมงเลยนะครับ โอ้ยเสีย
อ่า
โอ้ยเสีย อร่อยจริงๆนะครับเมนูต่อไปมา
ครับเมนูต่อไปครับเป็นฟุกุโอกะครับผม
ฟุกุโอกะฟุกุโอกะคืออะไรเอ่ย
ครับ ฟุกุโอกะเนี่ยครับจะเป็น ราเมงฮากาตะสไตล์เป็นราเมงน้ำข้น
ราเมงน้ำข้น
ใช่ครับซุปข้นของเราเนี่ยจะเป็นซุปโทริไพตันซุปไก่ข้น
อืม
ครับใช้เวลาเคี่ยวประมาณนานกว่าสิบชั่วโมง
โอเค
ใช่
แล้วก็ไก่นี่เรียกได้ว่าซูวีป่ะฮะ
ไก่ซูวีครับ
ไก่ซูวีถ้าไก่ซูวีนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับความละมุนนะฮะแล้วก็ความนุ่มของมันเนี่ยสุดยอดจริงๆผมชิมไก่ก่อนเลยนะ บอกแล้วเนี่ยแต่ละถ้วยเนี่ยทางร้านเนี่ยคัดสรรมาไม่ธรรมดานะครับวัตถุดิบนี้ไม่ใช่ว่าไก่นึ่งธรรมดาไม่ใช่นะเป็นไก่ซูวีนะครับบิสมิลลาห์
ครับ
อืม อืมมันมีความฉ่ำ
ครับมีความฉ่ำ
อืม มีความฉ่ำแต่นี่หน่อไม้ดองญี่ปุ่นอย่างนั้นใช่ไหม
หน่อไม้ดองญี่ปุ่นใช่ครับ
ผมกินราเมงเนี่ยหลายเจ้ามากแต่เจ้านี้ราเมงนุ่มมากๆนุ่มแบบนุ่มเลยอ่ะท่านผู้ชมที่มา รับประทานราเมงเนี่ยมันนอกเหนือจากเรื่องราวของความอร่อยอร่อยแล้วเนี่ย มันเป็นศิลปะด้วยนะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าเนี่ย มาเสพกันได้นะที่ร้านนิสะราเมงเมนูที่สาม
ร้อยแรงแกงวัวอุด้ง
ร่อยแรงแกงวัวมีการผสมแบบใต้ๆนะฮะท่านผู้ชมลองดูนะครับอันนี้ น้ำซุปเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะ
ใช่
อ่าน้ำซุปนี่ก็จะมีความเข้มข้นข้างบนนี้เนี่ยพี่น้องคิดว่าน้ำพริกจริงๆไม่ใช่นะบางอาซิมแอบบอกผมแล้วนะครับว่ามันเป็นเนื้อน่องลาย
ถูกต้องครับ
ซึ่งเนื้อน่องลายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเป็นส่วนที่มันมีมันแทรก นะครับมีมันแทรกแล้วก็นุ่มแน่นอนนะฮะ เนื้อก่อนเลยครับ มันแบบว่า เครื่องแกง
ใช่ครับ
ใช่ไหม
มีการคั่วเครื่องแกง
อืม คั่วเครื่องแกง
เอามาท็อปปิ้งกับน้ำแกงอีกทีหนึ่ง
อืมอันนี้เส้นอุด้งนะ เส้นอุด้งเนี่ยมันก็จะหนา
หนากว่า
หนากว่า น้ำแกงนี่มันจะคล้ายๆข้าวซอยหน่อยๆปะ
คล้ายๆข้าวซอยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่า มันผสมผสานกับเครื่องแกงด้วย
ใช่ครับ
อร่อยฮะ น้ำแกงอย่างเดียวก็กินขาดแล้วฮะ
ทุเรียนราเมง
ทุเรียนราเมงฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่
ผมไม่เคยเห็นที่ไหนตกใจเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ว้าว โอ้โหอย่างนี้เลยนะครับ
กลมกล่อมมาก
สรุปว่าเข้ากันนะครับท่านผู้ชม
รู้หรือไม่ ท่านนบีมุฮัมมัดได้กล่าวเอาไว้ว่า สิ่งที่ฮาลาลนั้นชัดเจน และสิ่งที่ฮารอมก็ชัดเจน และระหว่างทั้งสองนั้นมีสิ่งต่างๆที่คลุมเครือไม่ชัดเจน โดยคำว่าฮาลาลหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับอนุญาตหรืออนุมัติ ส่วนคำว่าฮารอมนั้นหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องห้ามตามหลักการศาสนา โดยครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต รวมถึงเรื่องการกินอาหารแต่ในบริบทการใช้ชีวิตในปัจจุบัน คำว่าฮาลาลมักจะถูกใช้ในเรื่องอาหารการกินเป็นหลัก โดยหมายถึงอาหารที่ชาวมุสลิมสามารถกินได้ เนื่องจากเป็นปศุสัตว์ที่ได้รับการเชือดอย่างถูกต้อง ไม่ใช่อาหารที่มีส่วนผสมของเนื้อหมู สุนัข เลือด หรือสิ่งต้องห้าม ตามหลักการศาสนาเป็นต้น ปัจจุบันมีหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบกระบวนการผลิตอาหารว่าถูกต้องตามหลักการศาสนาอิสลามหรือไม่ และให้การรับรองออกมาเป็นตราฮาลาลมากมายทั่วโลก และนี่คือตัวอย่างตราฮาลาลของแต่ละประเทศในภูมิภาคอาเซียน สร้างความอุ่นใจแก่ชาวมุสลิม และเพิ่มความมั่นใจให้แก่ต่างศาสนิกว่าเป็นอาหารที่ได้รับอนุมัติตามหลักการของศาสนาอิสลาม และเป็นอาหารที่สะอาดแน่นอน
เอาละครับท่านผู้ชมครับทางรายการก็ต้องขอมอบสติ๊กเกอร์ร้านนี้พี่แนะนำนะครับให้กับร้าน Nisa Ramen นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าทางรายการได้มารับประทานอาหารที่นี่แล้วอาหารที่นี่อร่อยสุดๆเลยนะครับสะอาดและที่สำคัญที่สุดฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการอยู่อยากมารับประทานอาหารญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นร้านราเมงนะฮะทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆอะไรบ้างครับ
ครับ ถ้าเกิดว่ามาจากทางรายการครับแจ้งทางพนักงานทั้งน้องๆที่ร้านนะครับทางร้านลดให้ทันทีครับส่วนลดทั้งบิลครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม
มาชาอัลลอฮ์ขอบคุณทางร้าน Nisa Ramen มากๆนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าถ้าอยากจะรับประทานอาหารญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นพี่น้องมาที่หาดใหญ่นะครับไม่ต้องบินไกลถึงญี่ปุ่นกับร้าน Nisa Ramen อร่อยแน่นอน ร้านนี้พี่แนะนำ